สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดแบบชิวๆนะผม มีการ์ดฟรีอยู่ 64 ใบนะผมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ ของฟรี 64 ใบ มีบอลดำ1นะผมวันนี้เราได้บอลดำแน่ๆ 100% แล้วนะ แล้วก็ silver ball 32 gold ball 31 นะผม 64 ใบมา ลุยครับผม จะได้ไหม จะได้ไหมตัวเก็บ แต่จริงๆมัน full team เกือบหมดเลยนะจริงๆนะ full team ได้เยอะแล้ว เหลือแค่ปารีสเออสเปนว่ะ เหลือแค่ปารีสนะผม ถ้าได้ปารีสมาได้เจ็บเหมือนกันนะ นะ ปารีสเซนต์แชร์แมงมา ครั้งที่2นะ ไป พรุ่งนี้ก็เกมอัปเดตนะครับผม วันพฤหัสนะฮะ ปิดตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่ายโมงนะผม เผื่อใครไม่รู้นะฮะ <laughs> ขี้เกียจตอบแล้วเนี่ยนะผม เกมปิดเกมเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห พรุ่งนี้วันพฤหัสนะผม เกมปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะ ยันบ่ายโมงนะผม แต่ประมาณเที่ยงเที่ยงก็เปิดเลยนะ เอาจริง นะ อิตาลีครับผม แม่ อิตาลี full team แค่ยูเว่นะ อิตาลี เอซีมิลานอย่างเงี้ยไม่ได้ full นะ ปารีส เอ้ย ฝรั่งเศสก็จะ full แค่ปารีสเซนต์แชร์แมง นะ สเปนก็มี3ทีมใหญ่นั่นแหละ อังกฤษก็เยอะหน่อยนะผม <laughs> แล้วก็มีบาเยิร์นอีกทีมนะ เสียดายไม่มีดอร์ทมุนด์นะ ดอร์ทมุนด์ไม่มีเสียดายป่ะ ถ้ามีนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่แน่นะ ปีหน้าอาจจะมีนะ นะ ปีหน้าอาจจะมีดอร์ทมุนด์นะเว้ย เฮ้ย ไม่ใช่ป่ะ ยังไม่เจอตัวเก็บเลยฮะ ตอนนี้ ยังไม่เจอตัวเก็บเลย ตัวไหนเก็บได้เก็บไว้ก่อนนะฮะ มา silver ball นะ จะมีบอลดำติดมือหรือเปล่าวันนี้ ไม่ใช่สเปนกดข้ามฮะ โอเค silver ball นะผม ส่วนใน iconic moment ทีมต่อไปก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน โคนามิไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะฮะ รอบนี้ ก็เดากันไป ถ้าเป็นมาดริดตอนนี้ก็ <laughs> ไม่มีเงินเปิดนะผม <laughs> นะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ มาดริดกับ เอซีมิลานเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะผม สเปนฮะ ไม่ไปทีมใหญ่นะผม มา ช่วงนี้ก็ทองก็เริ่มหมดนะผม <laughs> นะ ทองเริ่มหมดฮะ ไปเปิดเล่นบ่อยเกินไปทองเนี่ย เปิดแพ็คเล่นช่วงนั้น สเปนอีกแล้วครับผม มาดริดมา วารานยังไม่มีเลยจริงๆ มาดริดเนี่ย ขาดวารานนะฮะ โอเค 23 ใบ โอ้โห วันนี้เปิดช้า การ์ดฟรีก็เยอะนะผม การ์ดฟรีนี่ก็ได้จากการเล่นอีเวนต์นะทุกคน พวก matchday ก็ได้เหมือนกัน matchday event tour อย่างเงี้ย แล้วก็ club selection ไม่ใช่ club selection ดิ club challenge อะไรสักอย่าง ลืมแล้ว นะ มา เปิด อิตาลีครับผม ยูเวนตุสก็ครบเลยนะ full team เนี่ย แต่ไม่ใช่ยูเว่ไง อยากได้ปารีสอะ เอ็มบัปเป้มีแล้วเนย์มาร์ยังไม่มี ปารีสมีทั้งหมด4คน <laughs> จริงๆนะครับผมเนี่ยมี4คน นะ เดี๋ยวจะมารีวิวว่ามีทีมไหนมั่งนะที่ full team นะผม เท้าขวาเฮ้ยบอลดำเชี่ยมาเฉย เบอร์18นะผมบรูโน่นะเชี่ยบอลดำมาเลยว่ะแล้วเปิด silver ball นะโอเค มาเร็วกว่าที่คิดนะครับผมบรูโน่ว่ะมา บอลดำมา1นะฮะโอเคอยู่ ก็ได้อยู่นะครับผมเชี่ยมันก็เพิ่งเปิดบอลดำเหรอ ก็ว่าอยู่ <laughs> เพิ่งเปิดบอลดำเหรอเมื่อกี้ ใช่เหรอ เชี่ยกดผิดอะดิก็ว่าอยู่นึกว่าเปิด silver ball แล้วได้บอลดำเปิดแพ็คบอลดำเฉยโอ้ อุตส่าห์ดีใจนะ กดพลาดเองนะผมบรูโน่นะ มา ก็ดีเหมือนกันจะได้ ไม่กี่กะนะผมเปิดไปก่อนเลยนะ มาสเปนนะผม ไม่ไปทีมใหญ่ว่า มาลงมาดริดอย่างเงี้ย มา silver ball อีก19ใบนะฮะ ยังไม่ได้นะครับผม ยังไม่ได้ มา ขอทีมใหญ่ขอทีมใหญ่ มันไปไหนมานะ มากูร้อยนี่หายไปนานแล้วจริงๆมากูร้อยเนี่ย หายไปนานแล้วไม่เห็นสักทีน่าจะโดนออกแล้วมั้ง จำไม่ผิดนะไม่มีเลยอะไม่เจอมากูร้อยมานานมากแล้วตอนปี20ยังเห็นอยู่เลย นะแต่ในปี21ไม่เจอว่ะมากูร้อย หายไปไหนเลยก็ไม่รู้นะฮะ แต่ดอร์ทมุนด์ก็มีแบบมีเป็นบางคนนะไม่ได้มีทุกคนนะผมดอร์ทมุนด์นะ มีฮาเลนอย่างเงี้ยซานโชมี ประมาณนี้มัคคูเมลก็ไม่มีนะ หายไปหลายคนอยู่ นะผมหรือว่ามีวะหรือว่าผมหาไม่เจอวะไม่น่ามีนะ มัคคูเมลอย่างเงี้ย ที่หลักๆก็ซานโชฮาเลน แล้วก็ใครวะมีหลายคนอยู่แล้วก็ไม่มีหลายคนอยู่นะผม โอเค มา มีดอร์ทมุนด์มีดอร์ทมุนด์ไม่มีบาเยิร์นเฮ้ยมีบาเยิร์นไม่มีดอร์ทมุนด์นะผม มีบาเยิร์นไม่มีดอร์ทมุนด์ก็ยังไงยังไงอยู่นะ มันไปทีมใหญ่วะ แต่ก็ไม่แน่ทุกคนปีหน้าโคนามิอาจจะเซ็นของดอร์ทมุนด์มาก็ได้ นะ แล้วก็มาดริดอะไรอย่างเงี้ย แหม อังกฤษครับผม นี่ไงทีมไหนวะ ไม่น่าใช่กดข้ามเลยแล้วกัน นะ มา12ใบสุดท้ายครับผม สำหรับ Silver Ball นะ ข้ามเลยแล้วกัน มาสไตล์นี้ ยังไม่ได้ทีมที่ต้องการเลยเนี่ย ยังไม่ได้ตัวเก็บเลยเนี่ย นะปืนรอบนี้รอบที่แล้วได้เยอะอยู่นะ รอบนี้ยังไม่มีเลย น่าจะได้ลบหมดเฮ้ยฝรั่งเศส เขาเป็นปารีสโอ้โหเสื้อลายมาเลยฮะ ปารีสมี4คนในทีมอ่ะ และพวก feature ก็ไม่ค่อยมาแล้วนะปารีสเนี่ยแล้วก็ club selection เนี่ยก็ไม่ค่อยมี นะผมล่าสุดก็ปัปเป้ก็มีแล้วนะฝรั่งเศสอีกรอบผม เฮ้ยปารีสนี่ ครับปารีสอยู่ใช่อยู่ หรือว่าไม่ใช่ตอนแรกก็เป็น นะเป็น silver ball เป็นบอลเงินนะโอเค ราฟินญานะผม มาแล้วหนึ่งว่ะปารีสว่ะ บ่นอยากได้ปารีสเบ่งมาเลยว่ะนะ เป็นราฟินญามา อังกฤษครับผม โก ได้มาหนึ่งคนปารีสว่ะ ขอสัก 2-3 คนมา ถ้า trade เอาก็น่าจะได้นะแต่ตัว trade มันไม่มีบอลดำแล้วไง บอลดำผมหมดแล้วอะตัว trade อะ มีแต่บอลเงินบอลทอง บอลขาวก็ไม่มีแล้ว บอลขาว trade นักเตะไทยหมดแล้ว มา7ใบสุดท้ายครับผมสำหรับ silver ball นะฮะได้ปารีสมา1คน สเปนอีกรอบครับผม ขอมาดริดไป อุ้ยไม่ไปทีมใหญ่วะ มา6ใบครับผม เปิดชิวๆนะฮะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เปิดเล่นๆไปนะเปิดเล่นๆไป มา พรุ่งนี้ก็ลุ้นอีกแล้วนะผม Iconic Moment นะฮะ อาจจะมามั้งไม่มาแต่น่าจะมานะไม่น่าพลาดนะโคนามิ นะผม ถ้าเป็นทีมใหญ่มาก็มหาศาลอะรายได้อะ <laughs> มหาศาลนะผม นะมา สเปนอีกรอบครับผม เสื้อเหลือง คาร์ลอส บากา มา3ใบสุดท้ายสำหรับ silver ขอเป็นฝรั่งเศสเฮ้ยบาเยิร์นเหรอ บาเยิร์นมา ไม่ใช่ว่ะโอ้โห มา2ใบสุดท้ายฮะ จะได้ไหมสำหรับ silver ball ฝรั่งเศสอีกรอบครับผมมาปารีสมา โอ้โหไม่ใช่นะฮะ มาสุดท้ายผม silver ball ฮะเราจะได้ไปจัดโกบอลกัน นะครับผม ผ่านฮะอย่างนี้ <laughs> มาได้เวลา นะแพ็คนี้น่าลุ้นแน่นอนนะผมสำหรับโกบอลนะฮะ ตัวดีๆมาแน่ๆ หรือเปล่า <laughs> ข้ามก่อนแล้วกันนะ เนี่ย ซานโชฮาเลนอย่างเงี้ยมาหน่อยก็ได้นะ เฮ้ยฮาเลนบอลดำแล้วซานโชเป็นบอลทองอยู่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด เนี่ย ข้ามก่อนนะ เปิดไป2ทียังเงียบอยู่นะผม มาผมมาต่อฮะเหลือ29ใบสำหรับโกบอลนะฮะ ลีกไหนลีกไหนฝรั่งเศสนะผมมา ขอเป็นปารีสโอ้โห ออกยากอีกแล้วนะ ปารีสปารีส มา ตอนนี้เรายังไม่ได้บอลดำนะได้แต่เพกบอลดำที่ได้บรูโน่มาอันนั้นไม่นับนะฮะ สเปนนะผม อุ้ยบาซ่าว่ะเบอร์22อันซูฟาติว่ะเฮ้ยโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะด้านซูฟาติว่ะเอาเรื่องอยู่นะนะคนนี้ล็อกไปเลย ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน <laughs> นะผมเป็น base player นะ ถึงจะมี feature แล้วก็เถอะล็อกไว้ก่อนนะ มาอันซูฟาติมาว่ะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ นะ ดีกับบอลดำอยู่นะ <laughs> เนี่ยสเปนนะผม ยังฮะอันซูฟาติว่ะ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้เรื่องอยู่นะ ถ้ามีซานชูมาด้วยในเจียม เนี่ย พวกดาวรุ่งทั้งหลายโรดริโก้อย่างเงี้ย วินิซิอุส เท้าขวาข้ามเลยแล้วกัน นะ มา เหลือ25ใบครับผม เหลือ25ใบ มาที่อังกฤษครับผม อังกฤษ เท้าขวาเชลซีแน่ๆ เชลซีแน่ๆเบอร์17นะฮะโอเค เป็นโควาซิตนะครับผมของเชลซีนะฮะ ล็อกไว้ก่อน โควาซิตน่าจะมีเยอะเลยนะ เทรดได้แล้วนะเนี่ย ล็อกไว้ก่อนโอเคไปครับผม มา ล็อกไว้ คนไหนต้องการเก็บก็ล็อกไว้คนไหนไม่เก็บก็ลบให้หมดนะผม ว่านักเตะเยอะเหลือเกินช่วงนี้นะ500คนไม่พอเลยเนี่ย น่าจะอุ้ยเท้าซ้ายเอ็ดมาดริดเหรอ เอตเลติโกมาดริดเบอร์12นะครับผม เนี่ยมาเป็นบอลทองเอ็ดมาดริดก็น่าเก็บอยู่ นะน่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเคนะผมเรนันโลดี้นะ อย่ากดลบกดผิดเกือบแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วฮะ โอ้โหเสียวมาก เสียวมากเสียวมาก มา23ใบครับผม ได้ตัวเก็บมาเยอะอยู่นะ หมาก็เห่าครับผมช่วงนี้ หนักเลย สเปนนะผมเฮ้ยบาซ่าอีกแล้วนะเป็นบอลทอง โอ้โหมาบ่อยเหมือนกันนะ มาบ่อยมาบ่อยโอเคนะผม สวยนะฮะมาบาซ่าอุ้ยลืมล็อกว่ะ ลืมล็อกบาซ่ามา2 ครั้งมาดริดกูอยู่ไหน <laughs> นะ เป็นอิตาลีครับผม โรนโดหน่อยไป เท้าขวาอุ้ยตกใจนึกว่าปารีส เห็นเสื้ออย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นะโกดินว่ะ ดิโก้โกดิน21 ใบครับผม มาเปิด ฝรั่งเศสฮะมาต้องมาแล้วปารีสต้องมา โอ้โห ยังไม่ได้ว่ะ ได้คนเดียวเงี้ย เมื่อไหร่จะมาวะ club selection ของปารีส ขอนี่มา ขอนาบาส เนี่ย นีมานาบาสดิมาเรียอย่างเงี้ย เวรติอย่างเงี้ย มาเหอะ มาควินยอดมีแล้ว นะแต่มันไม่ค่อยมานะ แต่ก็ไม่แน่นะที่หน้าที่หน้าของบาเยิร์นแล้วก็ชาเก้เท้าขวาบาซ่าอีกแล้วนะโอ้โหบาซ่ามาบ่อยบ่อยจริงนะผม โอ้โหเบอร์20นะฮะผมมาบ่อยมากบาซ่านะ เอาว่ะ3 คนแล้วบาซ่า3 คน <laughs> นะโรเบโต้นะผม มาบ่อยว่ะ บาซ่ามาบ่อยว่ะเป็นอะไรกับบาซ่าวะนี่ <laughs> อันซูฟาติก็มานะ มา ข้ามเลยแล้วกันอย่างเงี้ย มาริดกูอยู่ไหน อยากได้วารานอะ อยากได้วาราน อังกฤษครับผม ใครวะทำไมเลขมันจางอย่างวะ เบอร์14ยังจางเลยอะ มาก็เห่าฮะ มีเสียงเอฟเฟกต์ให้ด้วยเสียงหมาเห่านะฮะ อังกฤษครับผม แมนซิตี้เหรอเบอร์22ฮะของแมนซิตี้นะผมแมนซิตี้ใน full team ไปแล้วนะฮะ full team ไปแล้วโอเคเป็นแมนดี้นะฮะ มาลืมล็อกอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยล็อกทีหลังแล้วกัน เปิดไปก่อนนะผม แต่บอลดำเราจะได้ป่ะนี่ บอลดำจะได้ไหมนี่ สเปนนะฮะ โอ้โหโอ้มาดริดไม่มาว่ะ มาดริดไม่มาบาซ่าออก3บาซ่าออก3ทีฮะ มาดริดไม่มาเลย อิตาลีครับผม เฮ้ย ยูเว่ปะเบอร์9โมราต้าปะ เบอร์9ครับผม ยูเว่โมราต้านะฮะโอเค ตกไปเป็นบอลทองซะแล้วนะครับผม นะ มา เปิบ อิตาลีอีกรอบครับผม เฮ้ยไม่ใช่ ข้ามไปก่อน12ใบสุดท้ายฮะ ยาว ยาว <laughs> อย่างนี้ข้ามครับผม มา อังกฤษฮะ อังกฤษ อุ้ย สเปอร์เบอร์8นะครับผม แต่เป็นบอลทองว่ะนะได้สเปอร์มานะ โอเคเฮรี่วิงล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน มา10ใบสุดท้ายครับผมสำหรับของฟรีวันนี้ฮะ แต่ยังไม่ได้บอลดำเลยนะของฟรีเนี่ย ได้แต่เพกบอลดำ นะบรูโน่ไม่นับนะผม ถ้าคุ้มสุดก็อันซูฟาติป่ะ ในนี้นะฮะ ถ้าคุ้มสุดนะ ก็ต้องเป็นอันซูฟาตินะผม อังกฤษฮะ เชลซีป่ะ เลสเตอร์ป่ะ หรือเอเวอร์ตันวะ นะ <laughs> น่าจะเป็นเลสเตอร์นะผม โอเค เอ้ย เลสเตอร์อยู่ นะ นึกว่าเชลซีตอนแรก เลสเตอร์ไม่ได้ full team นะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ มา ฝรั่งเศสอีกรอบครับผม นี่ไงปารีสบอลทองอะมาแล้วผม ตัวที่2ของวันนี้นะ โอเค สวยสวยสวยนะผม นะ โอเค เป็นซาราเบียนะ มา มีปะวะ เหมือนจะมีแล้วนะ หรือว่ายังวะ น่าจะยังแหละ หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ครับผม ซาราเบียมีปะวะ ยังมั้ง นะ ลืมดูเมื่อกี้ สเปนฮะ มาดริดไม่มาสักทีวะ มา ถือว่าได้เยอะอยู่นะวันนี้ ตัวเก็บเยอะอยู่นะฮะ ทีเหลือก็ขายทิ้งให้หมดนะผม ขายให้หมดนะ อิตาลีครับผม ข้ามเลยฮะ มา 5ใบสุดท้ายนะครับผม ข้ามมาผมอย่างนี้ข้ามฮะ โอ้โห เงียบวันนี้เงียบว่ะ บอลดำไม่แตกว่ะ สำหรับของฟรีนะฮะ ฝรั่งเศสครับผม มา ปารีสบอลทองก็เอา ไม่ได้อีก <laughs> นะ โอ้โห 3ใบครับผม 3ใบ อิตาลีครับผม อิตาลี อิตาลี โอ้โห โรม่าว่ะ โรม่าว่ะ มา 2ใบสุดท้ายนะฮะ ขอสักคน ที่เป็นตัวเก็บ <laughs> นะผม ข้ามเลย ข้ามเลยอย่างนี้ มาผมสุดท้ายฮะสำหรับของฟรีวันนี้นะผมก็ถือว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะบาซ่ามา3คน เฮ้ยสเปนอีกรอบครับผม เอ้ยมาดริดเบอร์3อู้มาช่วงท้าย <laughs> เบอร์3นะผมน่าจะเป็นมิลิเตานะฮะเบอร์3โอเค มาช่วงท้ายปะ <laughs> มิลิเตา โอเคครับผมหมดแล้วนะสำหรับของฟรีนะมีแต่ของเสียตังค์นะทีเนี้ย <laughs> ไม่เปิดเราเปิดพรุ่งนี้นะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถือว่าได้อยู่อันซูฟาติก็มานะครับผม อันซูดูดิตัวเทรดอย่างเยอะเลยอ่ะโควาซิตมี4คน เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ เนี่ย โอเค อันซูฟาติ อันซูฟาติ อยู่ใสอยู่นี่ เนี่ยอยู่นี่ครับผมถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่นะ คนนี้สายจี๊ดนะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการเปิดแบบชิวๆนะของฟรีวันนี้64ใบนะผมก็ได้ตัวเก็บมาเยอะอยู่นะโอเคประมาณนี้แล้วกันส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.